ถ้าใจจริงของพี่เดย์วันจันทร์นี้ที่จะให้พี่หนุ่มกรรชัยเป็นคนกลาง
ครับ ครับ
ก็จะมีทนายเดชา พี่หนุ่มกรรชัยและคุณจูนซึ่งหลวงพี่หนุ่มกะลาก็คงไม่ไป
ครับ
คิดว่าอย่างนั้นถูกไหมคะ
ไม่ไป
ใจของทนายเดชาเนี่ยอยากให้ผลลัพธ์การพูดคุยเจรจาออกมาแบบไหนคะใจที่อยากให้เป็นน่ะ
บวชแล้ว ก็เลิกลากันไปก็ตามความประสงค์ของทั้งสองฝ่ายทั้งสองฝ่ายก็อยากเลิกกันอยู่แล้วข้อแรกข้อสองก็แบ่งเงินแบ่งทรัพย์สินให้เป็นไปตามกฎหมาย แล้วก็อำนาจปกครองบุตรก็ร่วมกันก็จบแล้วไม่มีอะไรไอ้ส่วนที่พวกไอ้ที่นั่งวิจารณ์ทั้งหลายทั้งเน็ตไม่ได้เกี่ยวอะไรครอบครัวก็เลยแล้วไม่ได้มีผลต่อชีวิตหนุ่มกะลาไม่ได้มีผลต่อชีวิตผมเลยพวกเนี้ยที่แสดงความเห็นเนี่ย
อืมอืม
เป็นพวกที่แบบชอบไปยุ่งเกี่ยวกับชีวิตคนอื่นแค่นั้นแหละ เออ
บางครั้งเนี่ย
ไม่ได้มีผลต่อ ใครเลย เออ
พี่เดย์ปุ้ยถามอีกสองคำถามสุดท้ายแล้วก็ตอบสั้นๆได้เลยนะคะอันนี้เป็นความรู้ข้อกฎหมาย
ครับ ครับ
เอออย่างของพี่หนุ่มเนี่ยพี่หนุ่มเนี่ยเป็นกรรมการผู้จัดการถูกไหมคะ
ครับ หุ้นส่วน
เป็น
ผู้จัดการ
อ๋อหุ้นส่วนแล้วใครที่มีอำนาจลงมือชื่อ
ครับมันเป็นเรื่องส่วนจำกัด
ใครมีอำนาจในการลงลายมือชื่อในการเบิกเงินคะ
คุณหนุ่มเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการเมียไม่มีอำนาจ
แสดงว่าพี่หนุ่มเป็น
แต่เมียไปใช้บริการแต่ใช้บริการ mobile banking นะครับ
อ๋อก็เลยเอาเงินออกไปได้
ชัดเจนนะเขาจึงไม่ทราบว่าเงินมันหายไปไงเข้าใจไหม
อ๋ออ๋ออ๋อพี่หนุ่มมาถึงบางอ้อ
แค่นั้นเนี่ยเรื่องมีแค่นี้
พี่หนุ่มมาถึงบางอ้ออีกทีก็คือตอนที่มาดูเงินใช่ไหมคะ
ครับ ก็มีเรื่องคดีชู้กันแล้วแล้วไปฟ้องร้องเรียกสำนวนมาเรียกพยานหลักฐานในคดีชู้มานะครับแล้วมาตรวจสอบก็จึงเพิ่งรู้ บางคนบอกให้9 ปีทำไมไม่รู้จะไปรู้ได้ไงก็ให้เมียดูแลแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเมียไปเปิดไอ้ mobile banking กับผัวไม่รู้แค่นั้นเองอ่ะ ไอ้คนอื่นเนี่ยไม่รู้ก็วิจารณ์ทำการบ้านบ้าง
อืม
ก็อย่างที่บอกไง นะ
สรุป
ไอ้ที่ไปด่าเขาทำการบ้าน
สรุป สรุปคำถามสุดท้าย
สำนวนก็ไม่รู้รายละเอียด ครับ
แต่วิจารณ์ฉ่ำมาก
ครับผมไม่เคยแคร์คนพวกนี้เลย
อ่า
เออ